สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนจ้าสำหรับมื้อนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะคะ มาตัดเอาหน่อไม้อยู่สวน ไปเฮ็ดห่อหมกหน่อไม้ค่ะทุกคนห่อหมกหน่อไม้ใบตองนะคะพ่อใหญ่ยันมาตัดเองเลยค่ะมื้อนี้ ได้มาสองหน่อจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็เอามาปอกเปลือกแล้วก็สับนะคะ แล้วก็นำลงไปต้มเลยจ้า ระหว่างที่เราต้มเราก็มาหาใบตองกันค่ะพี่น้อง บ้านใดยังห่อหมกหน่อไม้ใส่ใบตองอยู่คอมเมนต์มาบอกเอ็มแหน่เด้อจ้า บ้านเอ็มยังห่อหมกใส่ใบตองอยู่นะคะ มันหอมใบตองดีจ้า อันนี้กล้วยพ่อใหญ่ยันหน่วยใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง มาตัดใบตองต่อดีกว่าค่ะ จากนั้นก็เอาใบตองที่ได้มาย่างไฟค่ะพี่น้อง ให้มันห่อง่ายๆบ่ให้มันแตกนะคะ เตรียมเครื่องยองยะนางก่อนจ้า ระหว่างนั้นก็นึ่งข้าวไปพร้อมพี่น้องจ๋า หลังจากที่เราได้น้ำยะนางเราก็มาเอาข้าวเบือใส่ครกค่ะพี่น้อง ใส่บักพริกลงไป จากนั้นก็ทำการโขลกโขลกโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ได้แล้วข้าวเบือเราก็ใส่น้ำปลาแดกปลาร้านัวของเราลงไปนะคะ ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผงชูรสค่ะ อันนี้เอ็มจะเฮ็ดหมกหน่อไม้แบบบ่ใส่หมูบ่ใส่เห็ดนะคะพี่น้อง หลังจากหั้นก็ใส่น้ำยะนางเขียวๆของเราจ้า เทลงไปเลยค่ะ บาดนี้ก็เอาหน่อไม้ที่เราได้ต้มไว้มายั่ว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 ใส่กันจ้าพี่น้อง นี่คือผักขะแยงที่ย่าเก็บมาให้นะคะ ได้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง มันมีส่ำนี้ หลังจากนั้นเราก็มาเฮ็ดห่อหมกกันเลยค่ะ
น้ำเยอะหน่อย
บ่ใส่หมูบ่ใส่เห็ดค่ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่บักพริกโดดหน่วยหนึ่งสองหน่วยก็แล้วแต่เราจ้าพี่น้อง
หน่อไม้ห่อหมกใบตอง
ห่อกันเลยค่ะ ห่อแบบนี้ล่ะ
บ้านเราก็จะนิยมห่อแบบนี้ นี่
เรียบร้อยแล้ว เอ็มสิเฮ็ดหมกใหญ่แหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าขี้คร้านห่อหมกน้อยค่ะพี่น้องมันนานแล้วใกล้สิมืดแล้ว เดี๋ยวสิได้กินข้าวดึกจ้าพี่น้องจ๋าพยายามสิเฮ็ดให้มันสวยงามนะคะพี่น้อง แต่มันก็สวยงามส่ำนี้จ้า เพราะว่านานๆเฮ็ดทีหนึ่ง ห่อหมกหน่อไม้ใส่ใบตอง ถ้ากินเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเลยจ้า หลังจากเราห่อแล้วแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เอาใส่หวดจ้าพี่น้อง บาดนี้ก็เอาใส่หม้อนึ่งเลยค่ะ หม้อนึ่งที่เราค้างไว้นะคะ มืดพอดีค่ะพี่น้องจ๋า เริ่มสิมองบ่เห็นแล้วค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะ ไปค่ะพี่น้อง ถ้ากินเด้อหมกหน่อไม้